อ่าครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เมื่อเนี่ยได้กลับ ต่างจังหวัดอุบล มีมื้อนี้เฮ็ดบักตำหุ่งตำถาดนี่มีเครื่องนี่พี่น้องนี่เบิ้งนี่เดี๋ยวให้ เฮ็ดดีๆก่อนเดี๋ยวถ่ายเบิ้งอีกเทื่อนึง มี ตำ บักหุ่งผัดหมี่ เดี๋ยวรอถ้ารอเบิ้งอีกอ่ะรอเบิ้งกด ไม่เป็นไร
อ่า
นะ ยำหมูหุ่งหน่อยพี่น้องเอ้ยหายมาแล้วยำหมูหุ่งอย่างน้อย เฮ้ยตำถาด นั่นละรอแต่เบิ้งตำ กับผัดหมี่พี่น้อง อ่ะแต่รอเบิ้ง หยุด ต้องมาเนี่ยผัดหมี่ต่อนี่นี่เบิ้งมือกล้องกลับมาเบิ้งใกล้ๆนี่ เออนี่เดี๋ยวปรุงเครื่องใส่ซีอิ๊วดำหน่อยนี่ อืม มีกระดูกอ่อนพร้อมเนี่ยนะทอดกระดูกอ่อนพร้อมนี่มาเบิ้งใกล้ๆนี่เออเออ เป็นแต่แซ่บปรุงเครื่องอย่างน้อย นะ ผงนัว นี่ มาเลยนี่ เว้ยพูดล่ะ น้ำตาลจะใส่เลยเหรอ เออนี่ เฮ้ย น้ำตาลน้ำตาลก็ไม่ได้พันปีหรอกเอ๊ะ ใส่จากหน่อย
มา
เออนี่ละหน่อยของแท้หวานหวานตีหวานจังหน่อย พริกป่นไหนพริกป่นน่ะ อืม ใส่พริกป่น โคราช ผัดโคราชผัดหมี่โคราชพี่น้องเอ้ย วันนี้เชฟเบียร์ไปอยู่มั้งเนี่ยเชฟเชฟเบียร์ อยู่เฮ็ดงานดูครับ เนี่ยเผ็ดๆจังหน่อยเนาะมือกล้องเนาะ อืม นี่ละ มีใส่เลย อืม สองก้อนเนาะ อืมไม่ต้องแช่นู่นเนี่ย เอารอเบิ้งพละจากน้อยพละ ต้องมาเนี่ยตำบักหุ่งต่อมาเนี่ยนี่ โอ้เฮียตังมัน เอียงมาเนี่ย ตำบักหุ่งหน่อย เผ็ดเผ็ด หน่อย เนี่ย เออ บักทั่วจากหน่อยเนี่ย ใกล้ๆมือกล้อง เออ เนี่ยเอามือธรรมศาสตร์นี่แหละพี่น้องเอ้ยธรรมศาสตร์บ้านนอก อ่าบ้านนอกนี่ละ เสียเทศจาก น้อย เอาบ่น้อยรับไปรถ สองไปเลย ไม่ได้ล้างน้ำเขียวเทศก็ได้ ฮะ เนี่ย เนี่ย อืม ใส่เลยนี่ นี่ มาเขี่ยอย่างน้อย เนี่ย เพราะมันเป็นสีสันเพราะมันเป็นสีสัน ของแท้แล้วเนี่ย หืม อ่ะ อันนี้หลายพด หมักนาวตีปะเนี่ย เอาจุดหน่วยดู เอาพี่น้องพุละถ้าเบิ้ง ตอนจัดจานพุละ เดี๋ยวเบิ้ง พี่น้องเปียเบิ้งเออมาเบิ้งใกล้ๆมือกล้อง มันจะแซ่บว่ะหรือน้ำลายบ่มือกล้อง เดี๋ยวใจเย็นสูตรบ้านๆนะ เดี๋ยวเบิ้ง ชิมเบิ้งอ่ะ เนี่ย อืมแซ่บ ฮะเดี๋ยวเราเบิ้งพุละตอนจัดจานพี่น้อง เหี่ยวเบิ้งเนี่ยมือกล้องเบิ้ง โอ้ตำถาดอะพี่อะเป็นแซ่บบ่ นี่ มีมียอมีไข่มือฮะ อืม อ๋อข้างใกล้ข้างไกลก็ได้อืมอืม กระดูกอ่อน จักอ่อนบ่อ่อนพี่น้องเอ้ย อืม อืม อันนี้ต่อพี่น้องเอ้ยเคยกินบ่ผมก็บ่เคยกินกันนี่แหละ ขัวต่อซะ น้องเมือง อืม โอ้ครับ อืม ผัดหมี่โคราช เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย อืม ครับ อืม เอาพี่น้องครับ คลิปนี้ก็ทำนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีครับ